นี่ครับครูปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง เอาโอ้ย
ไอ้โน่ไอ้โอมขอบอลดิ
ปั้นปิดโอมปั้น
ไอ้เนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
กล้าต่อเลย จะเล่นบอล
เอาฟาวไว้เนี่ย เดวิดยิงเลย
บีบเข้าไปตัวนึงดิ บีบไปตัวนึง สวยสวยสวย
นี่ครับบอลกีฬาสีครับ นี่ไง
สีฟ้าเหรอ คุยเชียร์สีอะไรอ่ะ ตอนนี้คุณเชียร์
ไม่ได้สีอะไร สีแดง เชียร์สีอะไรในนี้ เดวิด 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 เดวิดยิงยิง ครับ โอ้ นี่ครับครูปิด
สวย ตามตามตาม ตาม
ลงเว้ง
เฮ้ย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  นี่ เดวิดเดวิด
เยี่ยเหลี่ยมมาดีกว่า
สวยเพื่อน
ลูกก้ายิงเลย
ลูก้ายิง ลูก้ายิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา เอา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่รู้ก็เปลี่ยน โอ้โพโพโพติดไอ้ตัง เดี๋ยวใคร ไปไปไม่ทันหรอก เปลี่ยนใคร เข้าเลยเข้าเลย
จ่ายเลยสาดขึ้นไปเลย
เฮ้ย
โดนแขน ลูก นี่กันเลย ลูกเอาเลยใส่ให้เซเว่นเลย
ยิง โอ้ยมันเลี้ยง
ไอ้ตังไว้ปั้นปั้นสวยลูก ปั้นวิ่ง เข้าดิเข้า เอ้าล้มสองรอบแล้วนะ ไอ้ช่องมันไปทำอะไรตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยกลับกลับ
ปั้นระวังโดนซ้ำ
เฮ้ย
อย่าพา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง เอาโอ้ย
เฮ้ย เคลียร์ดิเคลียร์ดิ
โอ้ เฮ้ยไม่จุดโทษหรอมั้งเนี่ย ไม่จุดโทษหรอมั้งเนี่ย
ไม่จุดโทษละจุดโทษละ
สีแดงมีแค่